จะมืดแล้ว หรือเปล่า เมื่อกี้มันตัวอะไรอะคนนะเฮ้ยมันมา มาดิ มันทำอะไรของมันวะน่ะ มาดิมานี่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  เฮ้ย เกือบตายแล้ว มาดิมาดิ เฮ้ย มันจะกัดผมจริงๆด้วย มาดิ เฮ้เล่นเหลี่ยมครับเล่นเหลี่ยม แปะแปะ มันอึดเนี่ยผมตีไปแล้วเราบ้างอะ นี่ตายแล้ว ผมฆ่ามันได้ จำเขานะนอนหรือยังถ้านอนไม่ได้ยังไม่นอนทีแสดงว่านอนไม่ได้นะ มันมาทำอะไรอย่างนั้นน่ะสามเขาของผม นี่ก็เริ่มมืดแล้วอ่ะ ชมดวงอาทิตย์จะตกแต่ไม่เจอต้นไม้เยอะแยะเต็มหมดเลย แล้วก็ในเสาตรงนี้นอนได้อย่างนั้นนะ ผมอยากนอนแล้วอยากตื่นเช้าๆไวๆโอเค ตื่นเช้ามาไวๆแล้วก็เติมน้ำ เอาล่ะ
เฮ้ยมึงอะ ไอคนดูอะ กด sub ด้วยกด sub ด้วยเออ
มาแล้วฮ่าฮ่า แล้วเราตื่นมาปุ๊บก็ต้องทำงานแล้วนะก็ต้องตัดไม้ตัดไม้ตัดไม้ก็ตัดไม้เขานะ แล้วก็ต้องทำอะไรไม่ได้ก็ต้องแค่ตัดไม้ก็ฆ่าในเสาไปเรื่อยๆเฮ้ยซอมบี้ ซอมบี้ชุดทองเลยเหรอเฮ้ยอย่างนี้เลยเหรอ เฮ้ยซอมบี้ชุดทองเลยเหรอเฮ้ยเล่นโกงกันเลยว่ะพวกเราอะ เราอะโกงอะ บุกเข้าไปในบ้านผมแล้ว ใครให้รับอนุญาตให้เข้าไปในบ้านของฉัน นี่ตีก็ไม่ได้ด้วย เฮ้ย มา เอ้ยเรียบร้อยคนนั้นมันตายไปแล้ว มันดับของไหมไม่ดับแฮะ โอ้ตกใจเลยมันมาแบบจับสแกร์โหสเตรบุกี้ แบบจับสแกร์โอ้ น่ากลัวจังเลย <laughs> แต่ผมเดินจริงโอ้โหผมก็น่าจะแรงนะ damage มัน ซอมบี้ถ้าลุมสองผมก็ไม่แน่ใจว่าผมจะรอดหรือเปล่านะแต่ถ้ารู้คือก็ฆ่าผมได้อะต้องไม่ระมัดระวังนะ อาจจะมีเจ้าตัวสีเขียวเขียวอาจจะมาล้างผมก็ได้แล้วผมก็ อาจจะตุยก็ได้นะถ้าผมโดนมันไป มันแข็งแกร่งมากจุดตัวนั้นสีเขียว นอนเช้าเขียวนะจะบ้าเลยตัวนะ มัน creeper เนี่ยนะ เราต้องการไม้เยอะเลยแบบเยอะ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  สูงเกินผมขุดไม่ได้แล้วฮะ แต่ก็รู้นะผมไม่น่าเชื่อเลยว่ามือเราจะยาวขนาดไหนครับนะ มือเราโคตรยาวดิ ผมสามารถขุดไปได้1,000 เมตรอ่ะ ไม่ยาวจริงนะเราแบบ แค่มองมันก็พังแล้วอ่ะแบบโหดมาก อาจจะเป็นเพราะผมไม่ใช้ skin Among Us แล้วมั้ง มันก็เหมือนกันแล้วนะถึงไม่ใช้ก็ไม่ใช้ใช้ก็ไม่ใช้นะ มือจะไม่50 อันเลยเหรอเฮ้ยเยอะนะ จะบ้า จะบ้า จะบ้าตายโอ้มีไม้เยอะมากเลยอ่ะนี่ไงขับไม้เลยโอเคได้มาไหมล่ะ เอาล่ะเราก็มาสร้างมาเหมือนเดิมนะสร้างบ้าน ซื้อ เสียงตัวอะไรวะเนี่ยร้องเหรอ ไม่ใช่ว่าในเสากัดกันเหรอ หรือว่าในเสากัดกัน หรือว่ามันอาจจะเป็นทีเล็กก็ได้นะไม่แน่ เพราะเราไม่ได้เห็นทีเล็กแหละมันต้องมีทีเล็กสักแหละ ในเสาต้องมีทีเล็กอยู่แล้วนะ จึ๊บจึ๊บ เอาละประมาณนี้แหละแล้วก็ไปตัดไม้ขาวแต่ว่ามึงอยากรู้ว่ามันตัวอะไรแถวนั้นอ่ะ ได้ยินมาตรงนั้นอ่ะ เอ๊ะป่านี่เยอะจริงๆจะผางป่าให้หมดนี่เลยแล้วกันไหม จำบ้านผมแล้วผมอยู่ตรงไหนนะตรงนี้ตรงนี้ เดินมาตรงนี้โอเค เดินมาตรงนี้ ไอ้เสาตรงนี้มันร้องเหรอคอยาวร้องเหรอเพื่อน เอ๊ะ ตัวอะไรวะนั่นอ่ะ raptor สวยแหละ raptor raptor คนผมเจอ raptor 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 มาได้ไงดาบก็จะพังแล้ว มาที่เดิมเลยมาที่เดิมเลย raptor มันล่ามันเป็นฝูงแล้วนะไม่รู้จะตามผมไปกี่ตัววะเนี่ยตรงนี้กลับบ้านก่อนนะไม่งั้นผมตายแน่นอน เจอ raptor เฉยเลย เฮ้ย raptor มาเมื่อกี้ผมเป็นฝูงเลยอะคุณ เห็นไหมอะ โคตรเยอะอะ ว่าได้มันร้อง ผมรู้แล้วสาเหตุผมก็ช่วยไม่ได้หรอกนะ ดาบผมไม่พังอ่ะเพราะงั้น ถ้าผม ดาบพังก็ผมอาจจะขิดก็ได้นะมันเยอะขนาดนั้น โอ้ my god มันก็จะมืดแล้วมันมืดเร็วกว่านี้วะเนี่ย มืดคนเร็วเลยอ่ะ มันเลื่อนอยู่อย่างเงี้ย ไม่เมื่อเทียมก็ประมาณเที่ยงแหละมั้ง ประมาณเที่ยงแล้วแหละ เฮ้เอาล่ะ ขุดไม้แหละทางป่าให้หมดนี่ไปเลยเพราะป่ามันบอกว่าลุงลังมาก นี่ โอเคตัดไม้ มันตัวใหญ่นะตัวก็ถ่ายท่านนะตัวโคตรใหญ่ คือ เราตัดไม้ไม่กี่อันแล้วนะประมาณ15 อันก็เยอะอยู่นะ ก็น่าจะประมาณเยอะอยู่อะโอเคแล้วมันก็สามารถสร้างบ้านเสร็จแล้วนะถ้าเรามีไม้นี่ก็ ถือว่าเสร็จเลยภารกิจผมก็สร้างไม้บ้านเสร็จแล้ว นี่เฮ้แต่อยากลองดีกับมันนะไอ้อะไรนะ raptor อะมันคือ raptor หรือเปล่า ดิ แต่ดูดีมันเหมือน raptor นะ เดี๋ยวก่อนนะไม่มีฐานเลย เราไม่มีบล็อกไม้ใช่ไม่บล็อกไม้ นี่ไงบล็อกไม้ โอเค ขันเด็กก็พอแล้ว เริ่มจากขบวนการ ทำฐานเอาล่ะหลังจากทำฐานเสร็จแล้ว หลังจากนั้นเราก็ต้องรอมัน รอเฉยๆ แล้วขบวนการทำฐานเอาล่ะเราก็ต้อง ชืบ หลังจากนั้น เราก็ได้ฐานมาแล้วก็เอามาใส่ต่อ หลังจากนั้นเราก็ได้ฐานที่อึดขึ้นนะผมนะแบบ 100% อย่านะเลปเตอร์ฉันได้ยินเสียงนายหรือเปล่า เราก็น่าจะพ่ายฐานเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ละฐานผมก็จะอึดขึ้นแบบ100 ล้านเปอร์เซ็นต์แล้วนะ แล้วมีฐาน6อันเราก็สามารถทำท็อตได้แล้วนะ เป็นท็อตแบบรุ่นพิเศษแล้วนะท็อตอะไรก็ไม่รู้ <laughs> เฮ้ยดีนะเนี่ย นี่แหละ genius เรามีท็อต4อัน ที่เหลือก็เอาไปย่างแล้วกันนะ นี่เอาล่ะแล้วก็เอามาปักตรงนี้แล้วกันนะ แม่ เพราะมันเล็กกว่าเนี่ยพื้นบ้านผมโคตรเล็กอะแต่ก็ช่างมันนะเล็กๆก็เล็กก็เล็กเลยนะ นี่ โอ้ย คอยาว สามเขาเนี่ย น่ากินเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> น่ากินเหมือนกันนะเนี่ยแต่ก็ไม่อยากกินมันนะ แต่ก็อยากลองมันนะ เอาไงดีนะ ผมว่าผมจะลองเสี่ยงนะ ผมจะลองเสี่ยง สามเขาเนี่ย ไอตัวเนี้ยคนนะไอ้หน้าผมนะ มันติดไปหลายวันแล้วนะคนนะไม่ถึงไม่หลายวันก็ถึงนะแต่มันก็ไม่ออกไปไหนสักทีคนไอตัวนั้นนะ มันติดบั๊กอะบั๊กต้นไม้อะ เดี๋ยวเมื่อจะลองไฟกับมันสักหน่อย ไฟแบบโกงๆนะแบบโกง นี่บ้านผมเสร็จแล้วแค่นิดเดียวนะ แต่ว่าทีหลังผมก็จะเอามาตกแต่งแล้วกันนะเพราะว่าผม จะเพิ่มอะไรหลายอย่างเลยแล้วก็ สิ่งที่ขาดไม่ได้นะ ก็คือ ดิสกับประตูเนาะนะ นี่ไง ประตูสีขาว เจิบเจิบนี่ไง ดึงเอามาสองอันก็ได้ไงวะเนี่ย อยู่ไหนไอ้ตัวนี้นี่ไงไอ้ตัวนี้ เดี๋ยวลองไฟกับมันอ่ะเดี๋ยวก็ขวานนี่ ตีไม่โดนอ่ะ มันสูงเกินอ่ะ แต่ว่าขวานเนี่ยน่าจะไม่แรงนะไม่แรงพอผมว่าผมจะเอา ดาบเลยนะแบบดาบ diamond ไม่มีหรอก diamond นะเพราะผมมีผมบอกว่าผมจะแบบว่า แข็งแกร่งแล้วคือแข็งแกร่งสุดแล้วถ้าไม่มีอะไรนะ ไอ้ดาบอะไรนะจะแข็งแกร่งที่สุดอ่ะดาบนั่นแหละนะ เดี๋ยวฉันจะช่วยนายเองนะเพื่อนด้วยการส่งนาย รีบส่งนายไปต่างโลกเลย ชึบไปโลกอื่นไป ไปอยู่มาโลกไปเพื่อน ไอ้ นี่เออนี่ ไปไป เรียบร้อยไปโลกอื่นไปเพื่อนนะอยู่มานานแล้ว อยู่มานานมากมาก นี่แหละผมว่าจะไปไฟไอ้ raptor ซะหน่อยวะนะ raptor นั่นน่ะมันมี raptor สองตัวประเด็น raptor สองสายพันธุ์นะ นี่ จึ๊บจึ๊บเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย นั่นไงโจทย์เก่ามาดิรออะไรอ่ะ ผมมาดิโอ้โอ้โยโยโยเล็บโยอุ้ย อุ้ย มาดิเอา raptor จริงด้วยคนนะ นายฆ่าใส่ยางเลยใช่ไหมล่ะตายซะ อุ้ยเป็นฝูงเลย ดิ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  come on come on ลงมาดิมาดิมาดิจะเต้นเหรอเราอ่ะ มาดิมีแค่สองขาสองมืออ่ะแล้วก็มีเหมือนกันแต่ทางมือฉันอ่ะเขายาวกว่านายบูลลี่มัน ไม่ยื้อนี่หว่าโอ้ไม่ยื้อจริงๆนะ เฮ้ย ฮัลโหลมึงอยากกันเลยเหรอเพื่อน จะฆ่ามันนะล้างเผ่าพันธุ์มัน จึ๊บจึ๊บ มันติดบักก่อนนะมันติดบักเฮ้ยติดบักเอาเพื่อนเฮ้ยตายจ้า เรียบร้อยครับเอามือตัดขามาทิ้งเลย ไปไปกลับบ้านกลับบ้านมืดแล้วมืดแล้วมืดปุ๊บต้องนอนนะนอนดึกก็จะแต่ตาจะคล้ำคล้ำหน่อยนะมันเหมือนคนไม่ได้นอน <laughs> มันจะไม่ได้นอน บ้านผมไปไป นี่สินะคือบ้านของผม บ้านแสนสวยงามว้าว ถึงมันก็จะ <laughs> ยังไงอะ ตรงนี้ไม่ได้ตั้ง ก็ช่างมันนะ เอาล่ะก็ติดข้างหน้าไปก่อนนะ นี่คือบ้านของผม ติดไฟไว้ ขึ้นสิขึ้นโคตรยากเลยบ้านผม แล้วตรงนี้คือตรงไหนห้องอะไรเดีย นี่ไงลืมไปเลยนี่ไงห้องหนึ่ง เอาล่ะตั้งไว้เอาล่ะมันก็มานอนดีกว่าห้องทำงานนะ